นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรคนไม่โชค ได้อีก
มี FC ฝากมาเป็นสะพานบุญให้ครับอาจารย์
แม่นบอก
ครับ คุณสถิตนางามครับผมฝากปัจจัยมาทำบุญครับอาจารย์1,000ครับ ครับแล้วก็มี
สาธุสาธุ
ครับคุณแม่ FC จาก ปทุมหรือสมุทรปราการเนาะบาทนี้เนาะ น่าจะเป็น
จักแล้วบ่รู้จักนำดิ
<laughs> น่าจะเป็นปทุมนะครับ เพิ่นเฮ็ดสวนผักอยู่ปทุมเป็นคนทางอีสานพี่ละว่าซั่นเฮ็ดสวนผักอยู่พุ่นหลายปีแล้วว่าซั่น
ก็ไปอยู่แตะโดนแล้วล่ะติ
ครับไปอยู่ตะโดนแล้วเฮ็ดสวนผักส่ง พ่อค้าแม่ค้าตลาดอยู่แถว แถวภาคกลาง
มันส่งผักมาให้อาจารย์มัน
บ่ได้ส่งผักมาคุณแม่เพิ่นฝากปัจจัยมาทำบุญกับอาจารย์1,000ครับ
บอกว่า ว่าส่งผักมาคือดีเจ็ดสนุก
ครับก็รวมเป็น 2,000 บาทครับอาจารย์
สาธุสาธุ
โอ้ยหออุปคุตก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับอาจารย์เนาะ
ฝนตก
ฝนตกติดต่อกัน 3วัน
3 มื้อแล้ว มื้อนี้ขึ้นไปหาสร้างแล้วล่ะเพิ่นว่าขออีกเวลา2มื้อ
ให้ฝนให้พายุออกก่อน นะครับเพราะว่าฝนตกก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
เอาไปซื้อกระเบื้องเอาไว้ให้
กระเบื้องมันเนาะครับอาจารย์
บอกแต่เฮ็ดกระเบื้องบ่ไปซื้อมันก็บ่เฮ็ดบ่ได้ดิสร้างก็ได้ คือว่าคันเขามาให้เขาได้เฮ็ดโลดลงมือโลดจังซี่นะ
ก็คัน
บ่ต้องให้เขาท่า
ผมก็บ่ทันได้ไปทางอำเภอจักเทื่อช่วงนี้ครับ
ก็ไปเอิ้นมื้อแลงนี่ มื้ออื่นมื้อแลงนี่
โอ้ย ได้ไปบ่เนาะ
มันไปเพราะมันเลาะดีโพดมันไปจนบ่ไปหันซื่อ
<laughs> เอาเดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมก็ไปเตรียมกระเบื้องมาไว้ให้เนาะหากล่องนะครับอาจารย์น่าจะพอเนาะ
หากล้องกับ ปูนจักถุงนึงก็พอหรอก
เอา
ปูนนั่นปูนถุงน้อยๆถุงละ550นะ120นะ
ครับ
ปูนเก่าเขาเอิ้นปูนเก่า
ปูนเก่า อ๋อถุงเดียว
ถุงเดียว
ครับเพิ่นเอามาผสมทรายอยู่บ่ครับ
บ่ เพิ่นนั่นปูแล้วดิ
แม่นบ่ครับ
เปิดกาวพวกนี้เพิ่นก็สิมาผสมปูนกับผสมน้อยๆหั่นล่ะบ่ผสมหลายหรอก
ครับ
เพราะปูนตัวนั้นมันมีอยู่
อืม ปูนธรรมดามีอยู่
เยอะปูนนั่นเยอะ
ครับ
แต่ว่ากระเบื้องเอาสีแล้วกระเบื้องเอาล้น สีขาว
ให้คนมีโชคเลือกตามที่ชอบ
เรียกเอาโลดได้ตามสบายเลย
โอ้ เอา
เปิดโอกาสให้เรียกเอาโลดสีเรียกเอาเลย
ครับ โอเคครับผม อ่ะบัดนี้ก็ ที่จริง เมื่อวานนี้ก็มารอบหนึงแล้วนะครับ
มารู้
ปู่บอกว่านัดว่า นัดมื้อนี้
ผู้นัด เพิ่นนัดแต่เพิ่นสิมาบ่มามันก็ต้องคิดไปจังซั่นแน่ตัว ว่าเพิ่นนัดเพิ่นสิมาแล้วเนาะ
เอ้าคัน
นี่
นัดแล้วก็
เอ้า แต่คนเฮานัดกันคักๆจังน่ะ ก็ยังบ่มายังผิดนัดอยู่ซั่นน่ะคิดว่าจังซั่นตัว แม่นบ่ล่ะ
<laughs>
เฮานัดเวลานี้เด้อมาเวลานี้เห็นบ่มันก็มาเวลากาย เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแม่นบ่ขนาดคนดิ้นนี่น่ะ แฮงบ่มีขนาดว่าถือศีลหานี่นี่
โอ้ยคนธรรมดา
เพิ่นมันศีลหลายแล้วบัดนี้คันสิบ่ ซั่นบ่
คนธรรมดาครับอาจารย์แต่ว่าปู่
ธรรมดาเบิดดอกคนน่ะก็ธรรมดาเบิดนั่น
แต่ว่า ปู่บ่ธรรมดาเดะครับ
คนธรรมดาแต่ว่ามันสิว่าธรรมดากับธรรมดามันสิขึ้นอยู่กับคนคือเก่า ก็เจ้าของที่มันธรรมดาบ่มันสิเฮ็ดบ่ให้ธรรมดา
ครับ
นั่นล่ะ คันเจ้าของเฮ็ดมันธรรมดามันก็ธรรมดา
ครับ
ตัว
อ้าวแล้วสรุปว่าปู่มาบ่ครับอาจารย์
<coughs> จัก
แน่ นะ
มาอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่น มาหลายเพิ่นเอา คนมานำงวดนี่ มา โอ้บริวาร กับรุ่นเดียวเพิ่นนี่ล่ะ สิ ความใหญ่ความมันแบบว่าบารมีสำกับเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
มาอยู่ 3-4 คน มานำกัน กับบริวารมา ขนของมาหลาย พากันเอาของมา
ครับ
มีทุกคนถือมา อันนี้ก็เลย โอ้ยยังกูก็ถือหยังมาหลายก็เราก็เรียกคือคนหลายความเลย
ครับ
ว่ากูมาเตรียมไว้เนาะว่าซั่น
อ้าว
เพิ่นมาเตรียมไว้
ครับ
จักเตรียมหยังล่ะ
ครับ
บ่เพิ่นมาหลายตะกี้เพิ่นมาสิมาผู้เดียวเพิ่นมา มันก็หลายคนเนาะเต็มอยู่เนาะ ของกับแต่ละของแต่ละคนตีไม้ตีมือมาทุกคนน่ะนะ
มีแนวติดไม้ติดมือมาซุคนบ่ว่าจะเป็นหมู่เพิ่นหมู่ของปู่แล้วก็ บริวารที่มานำ
นั่นแหละ ก็เลยถามว่าปู่ ยังคือมาหลายคือมาน่ะคือมีของมานี่กูเอามาเตรียมไว้ว่าซั่น
อื
เตรียมจัดงาน
บาด จัดงานฉลอง ประตูโค้งนี่บ่
อันเตรียมจัดงานอย่าไปถามดู
ครับ
คิดว่ามันอยู่หันนั่นแหละ
อืม คันว่าได้เตรียมจัดงานแล้วคิดว่าสิอยู่แล้ว
คิดว่าอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นจะได้มานั่น
ครับ
กรีดให้เป็นโตซื่อๆแต่ว่าอยู่ในหันน่ะอยู่ในที่เบาไปน่ะ เข้าใจบ่ อยู่ในหันน่ะอยู่ในที่ลงไปหันน่ะที่เห็นหันน่ะ พากันเห็นนั่นน่ะ
ครับ อันบาดนี้ที่เพิ่นถือมานี่ถือหยังมาครับพระอาจารย์
บ่ได้ไปสนใจมันเพิ่นถือมาแล้วก็แล้ว
อ๋อบ่ได้เอามาให้พระถวายพระอาจารย์แม่นบ่ครับ
บ่อย่างว่าเพิ่นมาเอาไว้เตรียมงานก็จังว่า
อืม เอ้า สิจั่งใดน้อบัดนี้ปู่คือว่าสิมาย้ำให้น้อบาด
เอ้า
คือบ่มาย้ำเนาะ
เพิ่นมาเที่ยนี้แล้วแม่นบ่เพิ่นว่าอีกเที่ยสิมาอีกเที่ยนึงน่ะ
ครับ
จากกันไปไม่สองเที่ยดิ
สองเที่ยครับแม่น
อันนั้นเพิ่นก็ถือของมานะก็สิ มันก็ซ้ำย้ำมันตัวก็สิคิดน่ะสิว่ามันก็เรียกสิบอกทุกตัวทุกคำเว้าเพิ่นสิบอก
เอ้าหันปู่เว้าว่าจั่งใดก็อยากให้พระอาจารย์บอกสู่คำเว้าเนาะ
เอาก็เว้าแล้วเพิ่นสิมาเตรียมงานคันฮอดว่าเตรียมงานแล้วสิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ คือที่ปางานแต่งนี่บ่คือเตรียมงานแต่งน่ะไว้จังซี่แม่นบ่ ซั่นบ่ แต่คือคนไม่โชคสิไปแต่งเมียนี่เนาะ คันเตรียมงานนี่มันต้องมีงานสักอย่างบ่
ครับ
ต้องเลยฮู้จักแล้วว่างานนั่นมันก็เป็นงานหยังบ่งานแต่งกันบ่
ครับ
อันมาเตรียมงานมาที่หาเตรียมแล้วบัดคันคนบ่เตรียมมันก็สิมีงานแต่งกันตัวซั่นน่ะ คันว่าเตรียมแล้วมันก็อยู่หั่นตัวบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นได้มาบอกว่าตัวใดเด็ดที่สุดซื่อๆน่ะ
อืม ครับ
เท่านั้น
บอกแค่ว่ามาเตรียมงานเอาของมาเตรียมงานซื่อๆ
เออ
อืม
นั่นล่ะอยู่หั่นล่ะ ก็จัดไว้ก่อนน่ะอยู่ในหั่นล่ะ
อยู่หั่นล่ะ <laughs>
เลขมีอยู่4คู่หนึ่ง
ครับ ตัวที่พระอาจารย์ชอบส่วนตัวพระอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่า603 630นะครับ อันนี้คือชอบส่วนตัว603 630แต่ว่า ปู่เขียนให้คือ305ก่อนสิไปปู่บอก8หน้า นะครับ8หน้า หรือว่าปู่สิใบ้ว่า8 5หรือว่า8สิอยู่ทั้งหน้านะครับนี่คือ ที่คิดกัน
ตอนนี้แกว่าอาจารย์คิดว่าคิดหลายดูๆมาเลยเพราะว่าฮู้แล้วว่าตัวใดเพิ่นมาย้ำที่มาเน้นที่สุดก็ฮู้เฮาก็ฮู้แล้ว
ครับ
พูดก็ได้พี่ก็ได้เพิ่นก็บอกคักๆแล้วอยู่คุณก็จักสิว่าจังใดอีก
พุ่นก็ได้พี่ก็ได้
มันสิว่าจังใดอีกซั่นน่ะ
ก็ คือตัวที่วง
เพิ่นย้ำจนขี้คร้านย้ำสิว่าจังใดอีก นั่นนะ
ครับ อืม
บัดนี้ก็สิบ่เข้ามันสิมาแปลกูหยังคือมาหยัง
ครับ
เพิ่นให้ปานใดย้ำปานใดแล้วก็ยังว่าตัวใดตัวใดอีกอยู่นี่ล่ะ นั่นน่ะมันสิแปลโลดแต่เบิ่งแล้วว่าบ่เสีย
<laughs> เอ้ากับว่าปู่สิมาย้ำเนาะครับอาจารย์
เอ้า โอ้ยย้ำคือว่าย้ำคำว่าย้ำนี่ถือแนวอยู่หามันกินมาเตรียมงานมันก็ย้ำซ้ำย้ำบ่ซั่นเอาตัวเพิ่นย้ำมันก็ย้ำมันเพิ่นว่าพุ่นพี่พี่ก็ได้พุ่นก็ได้เอาเสียว่าจังไดอีกซั่นเอาให้พระอาจารย์เว้าลงเอาพระอาจารย์ก็เริ่มแล้วดินี่
พระอาจารย์ก็เว้าตามที่ปู่บอกนะครับ
เอาก็เว้าจังซี่ตัวก็เว้าถูกก็เว้าตามที่ปู่บอกหมดนี่ อันคำที่ว่าปู่นั่นเพิ่นว่าน่ะเตรียมงานน่ะเพิ่นย้ำไปแล้วที่แรกน่ะพุ่นก็ได้พี่ก็ได้
พุ่นก็ได้พี่ก็ได้
ตัวไหนวะนี่พุ่นก็ได้พี่ก็ได้น่ะ
79ครับ
นั่นน่ะตัวย้ำเพิ่นน่ะ
พระอาจารย์คือเบาแห้งใน FC สิตื่น
มันเริ่มว่ารูปเสีย
<laughs>
กับมันไม่มันเรียกว่าย้ำเพิ่นย้ำตะโดนแล้ว ที่มาเนี่ยเพิ่นมาแบบนั่นนี่เจอนั่นนี่นั่นนี่นะ
ครับ
เอาปิดกัน เอาเปิดประตู
ใช่ล่ะ ฮะ
ศาสตร์หยัง
สาดหลวงพ่อสาราจงไว้20ผืนได้เข้ามาขอ
ขอคือหยัง
อืม
สาด
ขอคือหยัง
นั่น
ขอคือยืม
ขอ เอาไปแล้วถือว่าไม่เอาขึ้นมาเอายกหัวพื้นนี่แหละ
ไปเอารถทั้งสลา
จังว่าสิเต็ม
ไปปูศาลาในบ้าน มือแรงตั้งยังคูนแม่นบ่ครับ พระอาจารย์ต้องไปสวดมนต์
สวดจ้ะ
นะครับแล้วก็มื้ออื่นเป็นบุญเบิกบ้าน
บุญ บาดบ้าน
นะครับคนไม่โชคก็สิได้ไปปั่นงัวปั่นควาย นะครับ
จะปั่นเป็นบ่เป็น
ก็
เดี๋ยวมันคุยไปสั่น
โอ้พระอาจารย์ครับระดับ
ระดับนี่แหละ
นี่ฝีมือบ่ธรรมดาครับ
มันจะซุมระดับนี่เบื่อแล้วซุมระดับ
มีขามีหางมีเขาก็แม่นแล้วครับเป็นงัวเป็นควายขึ้นมาแล้ว
ขาดตาคนมีโชคปั่นขาดตา ค่อยตาบอด เอานั่นน่ะตามอันนั้นน่ะเพราะว่ามันนั่นตัวมันน่ะจะย้ำตัวไหนพระอาจารย์มันอย่างที่เนี่ยพระอาจารย์นะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เอาพระอาจารย์ย้ำใจเย็นเน้นที่ไรที่สุดนะ
เน้นคือตัวที่
ที่เว้ามาอยู่นี่นะ
เน้นคือตัวที่วง
ตั้งแต่เว้าตั้งแต่ก่อนเพิ่นให้เอาตั้งแต่ว่าเพิ่นให้779มาน่ะ
ครับ
จากนั้นมาเพิ่นเฮ็ดจังได๋เพิ่นจังได๋นั่นสนุก
ครับเน้นตัวที่วงนะครับเป็นตัวเน้นนะครับบาดนี้ตานีไปหาฮอดมือออกปูสีมาอีกรอบหนึ่ง กะล่องเบิงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือบ่มีการเปลี่ยนแปลง
แต่ว่าตัวเน้นของเพิ่นนี่ก็ตัวนั้นน่ะ
นะครับ ครับ79
เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าพุ่นก็ได้พี่ก็ได้จังซี่ในใจเพิ่นเน้นนี่อีก
ครับ พุ่นก็ได้พี่ก็ได้ นะครับก็คือ79อย่าลืมเด้อครับผม9กับ6หาเทือมันตีลังกานะครับ
วัด
บาดนี้
อันนี้คือขึ้นอยู่กับคนหรอกนี่
ถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใด เนื่องด้วยว่าเป็นเลขสัญจรนะครับ ปูก็คือสิ มาบอกอยู่ดอก
มาแน่นอนทั้งมาแต่ว่า
ครับ
อันนี้เพิ่นมันอายุบอกง่ายๆเพิ่นมันจะให้ย้ำให้ตัวนึงแล้วดูนี่
ครับตอนนี้ล่าสุดคือปูผ้าบริวารผ้ามูผ้าพวกมาเตรียมสิจัดงานฉลองแล้ว นะครับอันนี้หมายความว่าอย่างไรก็ลองคิดเบิ่งเอานะครับพระอาจารย์ครับบอกไปแล้วเมื่อกี้ นะครับ
ก็บอกกันตรงที่บอกอีก
เอาบานนี้ก็
ร่มเริ่มร่มเริ่มร่มเริ่มอีกแล้วนี่
<laughs> เฝ้านี้ดอกสันครับพระอาจารย์ <laughs> ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
<laughs> มันเดี๋ยวเปล่านี้เนี่ยมันได้มันก็หนีตัวเอาสาธุสาธุ